เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว SummonersWar ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในซีรีส์ของการประกอบ rune ให้ monster อีกตัวหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมเนื่องจากว่าผมได้ไปย้อนดูในเรื่องของไอการประกอบ rune ให้โจ๊กลม และอธิบาย status ต่างๆ และมีคนชอบมากๆ แล้วก็อยากให้กลับมาทำอีก วันนี้ผมขอเสนอเต๋าธาตุแสงแล้วกันพอดีผมได้เพิ่งได้มันมาแล้วก็ที่สำคัญคือยังไม่ค่อยเก่งในเรื่องการใช้งานตัวนี้ แต่ที่ผมสังเกตมาก็คือค่าต้านทานต้องเยอะ แล้วก็ต้องเป็น rune stun นะครับผมอ่ะวันนี้เราจะมาประกอบ rune เท่าที่เรามีแล้วกัน ส่วนตัวผมเองยังยืนพื้นเป็น stun ก่อนอ่ะวิธีการประกอบ rune ของผมเองนะครับผมก็จะไปดูที่ rune ที่เราได้ใช้เป็น op หลัก op หลักหนึ่งไม่ใช่แบบ speed หรืออะไรนะ op หลักก็คือ rune ชนิดนั้นๆน่ะที่เราต้องใช้แน่ๆมันอยู่แล้ว อย่างเช่นเต๋าเนี่ยมันต้องการ stun เราต้องยึด stun ก่อนนะครับผม เราก็มาดูว่าไอ้ stun เนี่ยมันมี ไอ้มอนตัวนี้มันต้องการอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรก monster ตัวนี้ไม่ต้องการ speed ต้องการเลือด ต้องการอะไรที่มันถึกๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะให้มันโดดเด่นที่ค่า HP อ่ะสมมตินะ มีแม่นยำมี ATK อันนี้ผมไม่ตอบโจทย์นะครับมี HP มีแม่นยำอันนี้ผมโอเค ผมกดไปนะครับผม โอเค อันนี้มี HP มี speed มีแม่นยำอ่ะถือว่าไอ้ตัวนี้มันได้ใช้แม่นยำอยู่นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับผมแล้วก็อยากได้ HP อีกอันนี้ แอบสวยนิดๆแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้อยู่นะครับผม อ่ะอันนี้ผมมี speed อันนี้ผมขอข้ามก่อนแล้วกันนะ ช่อง 5 เราข้ามนะครับผม ออฟนี้สวยมากครับ อันนี้เราเก็บนะครับ เพราะว่ามี HP เยอะเลยตั้ง21 นะครับต้องตัวนี้ต้องการ HP เยอะนะครับ และที่สำคัญคือ 246 เนี่ยจะพยายามเป็น HP Def HP นะครับโดยออฟประมาณนี้นะครับอ่ะผมเลือกเป็น HP ออฟหลักก่อนฮะ HP Def HP นะครับอ่ะ HP มันมีน้อยครับผมทุกคนเราใส่เป็น Def ดูไหม Def ผมอาจจะมีเยอะนะครับผมนี่เป็น Regen Def อันออฟนี้สวยผมใส่เป็น Def ก่อน เพราะว่ามีห้อย speed ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาตีค่าดูว่าเฮ้ยถ้าเราตีบวก9แล้ว มันจะมีอะไรที่สวยกว่ากันไหมแบบ rune ไหนสวยกว่ากันเราก็เลือก rune นั้นนะครับผม อ่ะลองตีไปอันนี้ไม่ตกค่า อันนี้ไม่ตกค่า HP เลยทุกคนตกแต่อะไรก็ไม่รู้ตก cri rate ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ใช้ cri ไอตัวเนี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมตก speed ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ speed อันนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ rune เนี้ยไม่ได้เหมาะสมกับเต๋าเราแน่ๆครับเราก็ขายแล้วก็หยุดตีก่อน แล้วเราก็มาตี rune นี้ต่อครับผมก็ถ้าตก HP หรือ speed ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับแต่ตก ATK ผมไม่ค่อยอยากจะเอาสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้โอเคตก HP โอเค rune นี้มีโอกาสใช้สูงมากๆถ้าตก HP ซ้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมเก็บเลยนะครับผมเอาทันทีเลยมาเพื่อน HP โอ้ speed ถือว่าก็ยังโอเคนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้ต้องการ speed ติดนิดๆประมาณสัก40นะครับโดยเฉลี่ย 40-50 นะฮะ ขอแหละ ขอละเพื่อนขอละเพื่อนนะฮะขอละ ชึบโอ้โห speed 16 นะครับ อันนี้จริงๆไม่ขอแนะนำสักเท่าไหร่ถ้าอยากให้เต่ามันแบบ full of ถ้าfull of แบบ rune มันจริงๆ ผมแนะนำเป็น 246 เนี่ยคือ HP หมดเลยนะครับผมอ่ะ อันนี้ผมไม่มี HP แฮะ ไว้ไม่มี HP อ่ะทุกคนอ่ะผมได้แล้วนะครับผมได้ rune ออฟหลักแล้วนะครับทีนี้ผมอยากจะใส่ rune ตัวนี้ให้มันเป็นค่าต้านทานเพราะว่าต้านทานมึงน้อยว่ะเพื่อนจริงๆอ่ะผมใส่เป็น HP เอาอาร์คมึงเอาอาร์คว่ากูอยู่เฉยๆกูก็โดนดึง rune ซะงั้นนะครับผมเป็น HP ครับ คูนะครับเป็น HP Def ถือว่าโอเคนะครับเราใส่ไป โอเคผมได้ rune ที่ผมชอบแหละแต่ว่าถึงแม้ว่าค่ามันจะน้อยไปหน่อยอย่าง HP มันจะน้อยไปนิดนึงแล้วก็อย่างต้านทานมันจะน้อยไปนิดนึงผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันยังโอเคมันยังได้ใช้และที่สำคัญเราสามารถเสริมปรุงแต่งมันได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อ๋อเราจะอัพspeed เอ้ยเก็บมาทำไมเก็บมา3ไป3ให้เพื่อนๆเห็นไปหน่อย อย่างน้อยให้มันมี speed ติดสัก10ก็ถือว่าสวยนะครับเอ้ย11เลยฮะมี ATK บ้างไหมนะครับหรือเป็น HP ดิบไปเลยนะครับเอาเลยดีเป็น HP แล้วนี่หว่าใส่ ATK ไปให้มันมี damage บ้างนะครับผมอย่าให้มันเป็นตัว support อย่างเดียวนะครับผมอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ครับผมเวลาเราประกอบ rune ครับผมก็อันดับแรกเราต้องคำนึงถึงว่าเราจะเล่นกับ combo อะไร monster ตัวนี้มันเก่งในสไตล์ของมันแบบไหนอ่ะผมขออธิบายก่อนเต๋าเนี่ยมันเก่งในสไตล์ของการ support มากกว่านะดังนั้นเนี่ย monster support ต้องมีอะไรบ้างคือ1ต้องถึกเลยเต๋าเนี่ยข้อดีของมันก็คือ skill ที่3ของมันเนี่ยเป็นการหารเลือดของตัวเองไปให้เพื่อนนะครับผมดังนั้นเนี่ยคือ1ครับเลือดเราต้องเยอะเงื่อนไขมันเห็นไหมมันบอกว่าจะถ่ายทอดเลือด 30% ของ HP ของเราเนี่ยไปให้กับของเพื่อนนะครับผมง่ายๆครับคือเลือดเราต้องเยอะดังนั้นเนี่ยการเลือดเยอะคือช่องแต่ละช่องเนี่ยมันต้องโดดเด่นที่ speed มันต้องโดดเด่นที่ HP 246 ต้องเป็น HP เท่านั้นเน้นเท่านั้นและทีเนี้ย skill นี้เป็น skill passive หรือ skill ติดตัวถ้าโดนบล็อกไปก็เหมือนหมาดังนั้นเนี่ย มันต้องปลุกมันต้องอาศัยค่าความต้านทานพอเอาอาศัยค่าความต้านทานเนี่ยคือ1ครับต้านทานเราต้องเยอะต้านทานเราต้อง80ถึง90ถ้าทำได้100จะดีมากๆนะครับหรือต้องใส่วิวอะไรประมาณนี้นะครับ คือ rune เรารู้แล้วว่าเอ้ยเราต้องใส่ประมาณนี้การเล่นประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมการมอง rune มันมองง่ายแค่นี้เลยทุกคนว่าเราจะเล่นตำแหน่งอะไร monster ตัวนี้มันโดดเด่นที่ skill แบบไหนแล้วเราก็หา rune ให้เข้ากับ skill นั้นๆนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยและถ้าใครที่อยากให้ผมจัด rune ตัวในตัวต่างๆนะครับแล้วก็อยากจะมาให้ผมแชร์เทคนิคแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว see you next time นะฮะบ๊ายบาย